เขาบอกว่าถ้าพรรคประชาชนได้มาอันดับหนึ่งจะโดนองค์กรอิสระสอยอีกไหมครับพี่ดนัย
มีโอกาส
กับอีกคนบอกสีส้มกล้าเปิดเรื่องชั่วร้ายเรื่องคอร์รัปชันไม่กลัวใครถ้าได้เป็นรัฐบาลประเทศชาติเจริญแน่นอนอะ ว่าไงพรรคสีส้มจะโดนสอยไหม
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ถ้าเป็นปีหน้านะ
ปีหน้าเลือกตั้งครั้งหน้า
โดน
เอาเหรอ
<laughs> โดน
ถ้า 260อ่ะ
วิธีการ เดี๋ยววิธีการอย่างนี้สิ วิธีการอย่างนี้
ยังไงอะ
พอยุบสภา คืองี้เวลายุบสภาเนี่ยสสย้ายพรรคได้ใช่ไหม
ได้
เพราะว่าการเลือกตั้งหลังยุบสภาเนี่ย คนที่จะสมัครสสคนที่จะสมัครสสต้องสังกัดพรรค30 วันใช่ไหม
อืมใช่ถ้ายุบใช่
ถูกไหม การเลือกตั้งหลังยุบสภาเนี่ยจะต้องจัดการเลือกตั้งภายใน 45-60 วัน
60 ไม่เกิน60
ถูกไหม
อืม
แต่หลังยุบสภาถ้าจะย้ายพรรคก็รีบย้ายซะ มีเวลา30 วันใช่ไหมโอเคมันก็ทันกันใช่ไหม
ทานแหมถ้าหาได้ประกาศก็ง่าย
วิธีการ พอยุบสภาเสร็จปั๊บ
คือ สมมติประกาศยุบสภา
พอยุบประกาศยุบสภาเสร็จปั๊บ
อืม
ถูกไหม
ประกาศ
แล้วก็มีการกำหนดวันเลือกตั้งหลังภายใน45 วันปั๊บใช่ไหม
อืม
ใช่ไหม พอผ่านไปสัก 16-17 วัน 16-17 วัน
ยังไง
ปปช.ก็ เช็คบิน44 ส44 อดีตสสพรรคก้าวไกลเลยสิ เพราะใน 44 สส
อืม
ที่เป็นอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยจำนวน 25 เนี่ย ก็คือสสพรรคส้ม
อ๋อใช่ใช่ใช่อืม
เข้าใจไหมเข้าใจไหม และใน 25 อดีตสสพรรคก้าวไกลซึ่งปัจจุบันเป็นสสพรรคส้ม
ผักส้มด้วย
อยู่ในระดับแกนนำของพรรค
อืม
หัวหน้าพรรคส้ม
เลยค่ะอืม
ณัฐพงษ์หัวหน้าเท้งหัวหน้าเท้งก็เป็นหนึ่งใน 25 สสอดีต
โดนแน่ๆถ้าโดน
ก้าวไกล ถูกไหม
อืม
โดนกันระเนระนาดเลย
ก็ล่วงกราวโรด
วิโรจน์
ดาวเด่นอะ
ไหมสิริกัญญา
ดาวเด่นไปหมด
รังสิมันต์โรม
เออรังสิมันโดนด้วยนะ
โดนหมด
อืม
ร่วงกันเป็นแถว
พาริสไม่โดนเนาะ
นึกออกไหม
อืม
คุณลองคิดดูนะ คุณลองคิดดูนะถ้าปปช.ไปออกฤทธิ์ไปออกอาวุธในจังหวะนั้นแล้วพรรคส้มจะทำไงอะ
อืม นั่นสิ
โอ้โห คงระเนระนาดคงปั่นป่วนพอสมควร
อืม
ยกเว้นคนทั้งแผ่นดินมีความรู้สึกว่าอีกแล้วเหรอ มันไม่แฟร์มันไม่เป็นธรรมทำลายความฝันของเขา
อืม
บางครั้งนะ คนที่เขาเลือกพรรคส้มไม่ใช่ว่าเขาจะอินังขังขอบกับอุดมการณ์ของพรรคส้มนักหนาหรอก ผมว่าคนจำนวนไม่น้อยรู้สึกอยากเปลี่ยน
ใช่ อยากลองของใหม่เพราะยังไม่เคยเขาบริหารประเทศนี่
อยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยน
อืม
ถูกไหม
ใช่
ผมว่าคนจำนวนไม่น้อยอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยน
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วไง อืม
อาจจะไม่ได้ inner มันไม่ได้อินเต็มที่กับพรรคส้มเขาสักเท่าไหร่แต่ว่าหนึ่งอยากเปลี่ยน
อืมของใหม่
สอง สองสงสารมีความรู้สึกว่าถูกรังแก ไม่แน่นะ
อืม
ถ้าทำกันนี้นะ
โอ้
คือใช้แท็กติกใช้ไอ้เรื่องที่เอาไอ้คดีที่จงใจคาเอาไว้เนี่ยเป็นท่าไม้ตายก่อนการเลือกตั้งครั้งต่อไป เพื่อเตะตัดขาพรรคส้มใช่ไหม อาจจะมีลูกสงสารนะ
เล่นตรงนั้นน่ะแรงนะแล้วคนไทยขี้สงสารนะถ้าไปรังแกเขาขนาดนั้น
ถ้าคนไทยรู้สึกว่า มันจะอะไรกันนะกันหนา
ระวังจะคำว่าถล่มทลายจะเคยได้เห็นกันรอบเนี้ย
ระวังจะถล่มทลายถ้าถล่มทลายเขาก็มีทีเด็ดที่คือรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัยเขาซุกท่าไม้ตายของอำนาจเก่าไว้เยอะ ไม่ต้องห่วงหรอกวิธีการเขาเยอะ
อืม
คืออย่างนี้ ถามว่ากลุ่มอำนาจเก่าเขาไว้ใจพรรคส้มแล้วหรือยัง
ไว้ใจยัง
ไม่รู้ใครจะไปตอบได้
ไม่มีใครตอบได้
ผมจะตอบได้ผมไม่ใช่อำนาจเก่า
ไม่มีใครตอบได้
ผมเนี่ยคนแก่แต่ผมไม่เก่า
แต่ได้แต่คาดเดาไปว่าน่าจะยังหมายถึงได้แต่คาดเดาไปนะ
ระแวงระแวง
เออยังมีความระแวงอยู่ก็เลยคิดว่ายังไม่